ทำไมยังรักทั้งที่มันเจ็บ ทำไมยังยิ้มทั้งที่ใจสลาย
สนับสนุนโดยเปาเอ็มวอชลิควิดขจัดคราบหมดจด ฟองพอเหมาะดีจริงสำหรับเครื่องฝาหน้า ผลิตภัณฑ์ Baby My Healthy Plus
ฮัลโหล
เป็นไงเจอยัง
ยังเลยเจ๊
เฮ้ย เขาบอกแกหรือเปล่าว่าเขาจะแต่งตัวยังไงอะ
เขาไม่ได้บอกอ่ะเขาบอกว่าเขาจะมาทักหนูเองอ่ะ
หรอเฮ้ย นี่เขาถึงร้านหรือยังอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูไลน์ไปเขาก็ไม่ตอบ นี่หนูถึงหน้าร้านแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่แก เจ๊ว่าแกลองโผล่หน้าเข้าไปดูในร้านโผล่หน้าเข้าไปแล้วก็ลองดูว่าเขามาถึงร้านหรือยัง
แป๊บนึงนะ เฮ้ยเจ๊
อะไร เจอแล้วใช่ไหมหน้าตาเป็นยังไง
หนูเจอคนนึงอ่ะอ้วนมากเลย
ฉันว่าแล้วนั่นต้องเป็นพี่เอของแกแน่เลยเตือนแล้วเตือนเด็กถ่ายรูปส่งมาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้เลย
แต่หนูว่าไม่ใช่อ่ะเจ๊เขาเหมือนเขามากับแฟนเลยอ่ะ
อ้าว ฉันนี่เป็นโรคหัวใจอยู่นะมันหลอกกันอย่างนี้เด็กบ้า
งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเจ๊ จ้ะ เอาวานิลาปั่นค่ะแก้วหนึ่ง หนูถึงแล้วนะ หนูอยู่ในร้านแล้วนะพี่อยู่ไหน
ขอโทษนะคะ วานิลาปั่นได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เออยู่ไหนแล้ว ฮัลโหล หนูใส่ชุดสีขาวๆนะ
คาปูชิโน่ปั่นเพิ่มวิปครีมได้แล้วค่ะ
พี่เอ
อ่านอะไรอยู่ครับเนี่ย อืม กินเลยครับ อร่อยไหม
ขอโทษนะคะพอดีว่าแฟนหนูนั่งอยู่อะค่ะ
ขอโทษค่ะ
อาจจะเจอเวลาที่ดี และบางคราวก็มีน้ำตา มีเรื่องราวมากมายเข้ามาจนยืนไม่ไหว อาจจะทำให้ร้อนรน อาจจะทำให้อุ่นหัวใจ ไม่ว่าเกิดอะไรก็ยอมจะรับมัน
เขาเข้าใจมาตลอดว่าเราเป็นผู้ชาย และเขาคาดหวังกับเรามากจนถึงขั้นเรียกเราว่าเป็นแฟน เราไม่เชื่อเลยว่าคนที่ไม่เคยเจอหน้ากันจะรักกันได้ แต่เขาก็คิดกับเราไปแล้ว เราไม่อยากทำร้ายความรู้สึกใคร เพราะเราเองก็รู้สึกดีกับเขามากๆ แล้วก็รู้สึกผิดกับเขามากๆด้วย ถ้าเราเปิดเผยตัวตนออกไป เขาคงจะเสียใจมากแน่ๆ ความรู้สึกนี้ของเขาทำให้เราได้สติ และดีดตัวเองออกมาก่อน ก่อนที่มันจะถลำลึกลงไปมากกว่านี้
พี่เออยู่ไหนมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะพี่เอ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  ตอบรุ้งหน่อยสิจะร้องแล้วนะ หนูยังรอพี่อยู่นะ
คุณลูกค้าจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
พี่เอตอบลุงหน่อย พี่เอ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  พี่เอ ทำไมทำไมทำไม ทำไม พี่เอ พี่เอ
ดีคลัชคนสวย
สนับสนุนโดยเปาเอ็มวอชลิควิดขจัดคราบหมดจด ฟองพอเหมาะดีจริงสำหรับเครื่องฝาหน้า ผลิตภัณฑ์ Baby My Healthy Plus
คือวันนี้ไม่ได้เอาบัตรมาจริงๆค่ะพี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เอาบัตรมาให้ก็ได้แผนกบัญชีข้างบนนี่เองค่ะ นะคะ
แผนกอะไรคุณต้องไปแลกบัตรที่เคาน์เตอร์ครับ
คือวันนี้ไม่ได้เอาบัตรมาไงคะพี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เอามาให้ก็ได้
ทำไมยังรักทั้งที่มันเจ็บ ทำไมยังยิ้มทั้งที่ใจสลาย อาจจะเจอเวลาที่ดี และบางคราวก็มีน้ำตา มีเรื่องราวมากมายเข้ามาจนยืนไม่ไหว อาจจะทำให้ร้อนรน อาจจะทำให้อุ่นหัวใจ ไม่ว่าเกิดอะไรก็ยอมจะรับมัน รั กแม้จะเป็นอย่างไร แต่ความรักก็ไม่เคยไปไหน ทำไมยังรักทั้งที่มันเจ็บ ทำไมยังยิ้มทั้งที่ใจสลายก็เพราะรักไม่เคยจะโหดร้ายแค่ความรักมันมีทางของมัน เมื่อยังมีรักก็ยังมีหวังแค่เพียงฟังเสียงหัวใจเท่านั้น ไม่มีใครกำหนดมันแค่ปล่อยให้รักพาไป รักมันกำหนดตัวเอง